มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี 2 ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel Fanpage ครับ
เรามาอัปเดตตารางคะแนนลาลีกาสเปน 2020-2021 ประจำนัดที่ 8 กันครับ อันดับที่ 1 เรอัลโซเซดัดแข่ง 8 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 17 แต้ม อันดับ 2 เรอัลมาดริดแข่ง 7 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 16 แต้ม อันดับ 3 แอตเลติโกมาดริดแข่ง 6 ชนะ 4 เสมอ 2 14 แต้ม อันดับ 4 คาดิสแข่ง 8 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 14 แต้ม อันดับ 5 กรานาดาแข่ง 7 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 14 แต้ม อันดับ 6 บียาเรอัลแข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1 12 แต้ม อันดับ 7 เรอัลเบติสแข่ง 7 ชนะ 4 แพ้ 4 12 แต้ม อันดับ 8 เคตาเฟ่แข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 11 แต้ม อันดับ 9 โอซาซูน่าแข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 10 แต้ม อันดับ 10 เอลเช่แข่ง 6 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 10 แต้ม อันดับ 11 แอตเลติกบิลเบาแข่ง 7 ชนะ 3 แพ้ 4 9 แต้ม อันดับ 12 บาร์เซโลนาแข่ง 6 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 8 แต้ม อันดับ 13 บาเลนเซียแข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 8 แต้ม อันดับ 14 อาลาเบสแข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 8 แต้ม อันดับ 15 เออิบาแข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 8 แต้ม อันดับ 16 เซบียาแข่ง 6 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 7 แต้ม อันดับ 17 เซลตาแข่ง 8 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 6 แต้ม อันดับ 18 เลบันเต้แข่ง 7 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 4 5 แต้ม อันดับ 19 ฮูเอสกาแข่ง 8 เสมอ 5 แพ้ 3 5 แต้ม อันดับ 20 บายาโดลิดแข่ง 7 เสมอ 3 แพ้ 4 3 แต้มครับ